หนึ่งเคล็ดลับที่ช่วยให้คุณตื่นเช้าได้ทุกวันค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบไม่ว่าคุณจะนอนเช้า หรือว่านอนแต่หัวค่ำนอนดึกก็แล้วตื่นมาอีกทีเที่ยงพอดีได้กินข้าวเที่ยงพอดีใช่ไหมแล้วอยากเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนจากคนที่เคยตื่นสายเป็นคนตื่นเช้าง่ายมากเลยค่ะ วันนี้เฟิร์นก็เอามาฝากแค่หนึ่งวิธีเท่านั้นที่เฟิร์นลองทำมาแล้ว ซึ่งถือว่าใช้ได้ผลเลยทีเดียวเพราะว่ามันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ตื่นเช้าได้โดยที่ไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกก็ได้ ทุกวันเนี้ยตื่นมาก็คือเวลาเดิมแทบจะทุกวันเลยค่ะ แบบหกโมงครึ่ง หกโมงยี่สิบ หกโมงสามสิบ สี่สิบ ก็คือมันจะอยู่ในช่วงเวลานั้นตลอดทุกวันเนาะเคยสังเกตไหมคะว่าหลายคนเนี่ยเวลาตื่นนะมักจะตื่นเวลาเดิมๆใช่ไหมอย่างคนเคยตื่นเที่ยงก็ตื่นเที่ยงตื่นสิบเอ็ดโมงมันจะอยู่ในละแวกเนี้ยใกล้ๆกันไม่ว่าคุณจะนอนกี่โมงเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าสมองของเราเนี่ยมันจะมีกลไกกลไกหนึ่งที่มันจะทำโดยอัตโนมัติของมันถ้าหากว่าเราอะทำพฤติกรรมอะไรซ้ำๆใช่ไหมมันก็จะจำโดยอัตโนมัติเลยค่ะว่ามันต้องทำสิ่งเนี้ยซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆพอเราทำซ้ำๆมันก็จะเกิดเป็นนิสัยนั่นเองซึ่งในหนึ่งเคล็ดลับของเราง่ายๆเลยก็คือความสม่ำเสมอนั่นเองค่ะเริ่มจากง่ายๆเลยก็คือถ้าคุณอยากตื่นเช้าให้เลือกก่อนว่าจะตื่นเวลาไหนใช่ไหมก็อย่างบางคนก็อย่างเฟิร์นก็หกโมงครึ่งอย่างคุณบางทีก็หกครึ่ง เจ็ดโมง แปดโมงเลือกได้เลยตามสบายแต่ว่าให้คุณตั้งเวลาอย่างเงี้ยประมาณสิบห้าวันแล้วก็ให้ตื่นเวลาเดิมทุกวันค่ะอย่างหกโมงครึ่งก็ตั้งหกโมงครึ่งทุกวันแล้วก็มีข้อแม้อยู่ว่าหนึ่งอย่างก็คือต้องตื่นนะคะตามเวลาที่ตั้งถ้าทำได้ติดต่อกันสิบห้าวันหลังจากวันที่สิบหกเป็นต้นไปแน่นอนเปลี่ยนแน่นอนค่ะคุณจะตื่นขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกหรือว่าอะไรต่อไปจะไม่มีการตื่นสายอีกเลยเพราะว่าร่างกายสมองเราเนี่ยมันจดจำแล้วนะว่าตอนนี้เป็นเวลาตื่นที่มันจะทำให้ร่างกายเราตื่นเหมือนปลุกตัวเองขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยก็คือรู้สึกตัวขึ้นมาเลยซึ่งวิธีนี้ง่ายมาก keyword มันก็แค่คุณต้องทำเป็นประจำแล้วก็สม่ำเสมอแค่นั้นเองอะไรที่เราทำซ้ำๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นนิสัยนั่นเองค่ะลองเอาไปทำดูนะคะซึ่งถ้าเราตื่นเช้าได้เนี่ยแน่นอนว่าชีวิตของเราเนี่ยจะง่ายขึ้นเยอะเลยแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยอย่างถ้าเราตื่นเช้าเราก็จะได้มีเวลาไปออกกำลังกายตอนเช้าเนาะหรือว่าไปอ่านหนังสือไปวิ่งเล่นไปเดินเล่นกับเพื่อนไปจูงหมาจูงแมวอะไรก็ได้เนาะแล้วก็เราก็จะ happy มากขึ้นส่งผลกับจิตใจเราเนาะเรามีความสุขขึ้นร่างกายเรานี่แข็งแรง happy แน่นอนค่ะโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ถามหานะคะโอเคค่ะแล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามกันได้ใหม่สุขภาพดีเริ่มต้นวันนี้ยังไม่สายสวัสดีค่ะ